สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม โอ้ย เอาว่าปิดเฟซแป๊บ วันนี้ผมนะครับจะมาสอนลงนะครับ เกม Final Bullet นะครับ อันนี้เนี่ยต้องดาวน์โหลดเกม Final Bullet ด้วย BitTorrent ดาวน์โหลดเกมแบ่งไฟล์ก็ได้นะครับ โอเค เลือกลิงก์โหลดเลยครับ โอเคครับ ก็รอนะครับ เกมอย่างนี้หาไม่ได้แล้ว ระหว่างรอแล้วก็ไปสมัคร ID เกม โอเคครับ ผมขอสมัคร ID แป๊บ โอเคครับ อีเมลของผมก็มีดังนี้ คลิกคาร์ลอตยินดีต้อนรับ คุณได้ทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ ID และรหัสผ่านได้ทันทีโอเคครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ โอเคครับ แล้วเราก็ต้องโหลดนะครับ ไฟล์ทั้ง4ไฟล์นะครับ ผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ผู้ชมครับสำหรับเกมนี้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาการลง4ไดเนี่ย น่าจะประมาณสัก10 20 กว่านาทีมั้งนะครับ ส่วนใครก็เน็ตช้าก็ประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณสัก5 เมก 6 เมกนี่ก็ชั่วโมงกว่านะครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ผมเนี่ยมีทางลัดนะครับ ไม่ต้องโหลดสีไฟล์มาเลยนะครับ กดแค่ ถ้าคอมใครเนี่ย ลูกค้า3 BB ผมก็ใช้3ที่บอดแบนนะ โหลดเร็วแรงกว่าใคร ถ้ามั่นใจใน 3 BB แล้วก็เน็ตแรงเนี่ยมาละ15 เมก16 เมกนี่แหละ ก็กดอันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมาโหลดสีไฟล์ นี่ครับ โอเคครับ ส่วนเกมนี้เนี่ย พี่จอร์ดเรา ก็ได้เป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์ Ambassador Final Bullet นะครับ ก็คือพี่จอร์ดเนี่ยก็เป็นเกี่ยวเหมือนกับพรีเซนเตอร์นะครับเกมนี้ เจอกันที่เชียงใหม่นะครับ ผมจะไปเจอพี่ อะครับ พอเราลงเสร็จครบ 4 Drive แล้วก็ไป แล้วก็มาแตกไฟล์ part ที่ 1 ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จนะครับ คลิกเข้าไปที่ Final Bullet Setup โอเคครับ กดเข้าไปนะครับ จะกดต่อไป กองครับ เวลาเราจะเล่นเนี่ย เราจะเอาไว้ที่ไหนนะครับ ไว้ที่ไดรฟ์ไหน ผมก็จะไว้ที่ Desktop โอเคครับพอเรากดเมื่อกี้นะครับ
ในอีกซอง
มันจะมีให้เลือกขึ้นมาครับ
ขวัญเขียนจดหมายยกกรรมสิทธิ์บ้านนี้คืนให้พี่อิฐแล้ว
ถ้าเรากด Repair Microsoft
พี่อิฐให้ทนายจัดการได้เลยนะคะ
Visual C++ 2008
ขวัญไม่ขออะไรจากพี่อิฐ
Redistributable
แม้แต่คำว่า
to its
ขอบคุณ
original state ถ้าเราเลือก
ถ้าจะขอ ขวัญขอให้พี่อิฐปล่อยให้ขวัญอยู่กับแม่
อันที่สอง Microsoft
ตามประสาเราเหมือนเดิม
ISO C บลาบลาผมจะกดที่ Uninstall นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็รอ <coughs> แล้วกด finish แล้วกด yes แล้วก็รอ เหมือนเดิม <laughs> นี่ก็ลองครั้งแรกเลยเนี่ย ก็ อาจจะมั่วบ้างนะครับ ก็อภัยขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เราก็มาเลือก อันหนึ่ง แล้วกด next
ขอบใจมากนะอรุณ
ก็รอมันอัปเดตไซเทม มีจะอะไรกันนักหนาเนี่ย โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เล่นเสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้น เอากดสิวะ
เป็นอะไรอ่ะ ทำหน้าอย่างโกรธใครเข้ามา
ชีวิตนี้
ฉันเนี่ยนะ ไม่พูด โอ๊ย แค่เจอหน้ายังไม่อยากจะมองเลย
สงสัยเนี่ยจะหลุด รอแป๊บครับ โอเคครับ แล้วเราก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับ
ใครจะไปพูดอะไร
สำหรับ วันนี้ก็ ขอสอนเพียงเท่านี้นะครับ เล่นกันสนุกนะครับ